เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่หกแก้เผ็ดแม่ผู้ใจร้ายแคะแคะเจียเจียวจูส่งเสียงไอกระปอดกระแปดออกมาก่อนจะถอดถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่ายอย่างถึงที่สุดเพราะอ่อนแอแบบนี้ไงถึงได้โดนรังแกน่ะเธอพึมพำเสียงเบาก่อนจะเดินไปตักน้ำในโอ่งมาดื่มเพื่อดับกระหายเป็นจังหวะเดียวกับที่ห้องนอนของพี่สาวคนโตเปิดออกมาตามด้วยเสียงกรีดร้องลั่นที่ดังขึ้นกรีดดดเออคงได้หูแตกสักวันจริงๆนั่นแหละเจียเจียวจุกลอกตามองบนพร้อมกับพึมพำเสียงแผ่วลากสายตามองพี่คนโตของตนที่กำลังดีดดิ้นเร่าๆตามเนื้อตัวของตนแดงเถือกจากอาการคันคะเยอตามร่างกายใช้ปลายเล็บจิกข่วนต้นแขนเพื่อบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนทว่าก็ไม่หายเสียทีจนร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเป็นผลให้คนเป็นแม่และพี่สาวคนรองวิ่งเข้ามาในเหตุการณ์อย่างหน้าตาตื่นเป็นอะไรไปเจียวลู่น้ำเสียงของหงเจียวจิ้นเอื้อนเอ่ยออกมาด้วยความตื่นตกใจเสียเต็มประดากวาดสายตามองผู้เป็นลูกสาวคนโตของตนยิ่งเห็นว่าผิวกายที่เคยผุดผ่องและไร้ซึ่งตำหนิให้เคืองตาบัดนี้นั้นขึ้นผดผื่นแดงเถือกเต็มเรียวแขนก็รีบถลากายเข้าไปคว้าท่อนแขนเล็กมาจับเอาไว้มั่นเจียวลู่เป็นอะไรไปบอกแม่สิเจียเจียวจูมองภาพความเป็นห่วงเป็นใยนั้นด้วยความเอือมระอาก่อนที่เธอจะเดินไปหย่อนตัวลงนั่งบนแคร่ไม้จิบน้ำมองคนทั้งสามที่กำลังดิ้นเร่าๆกันบนพื้นด้วยสีหน้าเรียบเฉยหนูคันนางเจียวจูมันต้องใส่อะไรเอาไว้ในเสื้อผ้าแน่เลยแม่เจียเจียวลู่เอ่ยทั้งน้ำตาสายตาของเธอทอดมองไปยังน้องคนสุดท้องที่นั่งเฝ้าดูผลงานของตนด้วยสายตาแข็งเคืองกระทั่งคนเป็นแม่ที่คว้าแขนลูกรักของตนไปจับเอาไว้ก็เริ่มมีอาการเดียวกันผดผื่นสีแดงลามไปทั่วทั้งแขนหน้าและลำตัวด้วยความรวดเร็วไม่ต่างจากโรคติดต่อในขณะที่เจียเจียวซินเองก็ไม่ต่างกันกลายเป็นภาพที่ช่างหดหู่ใจสำหรับจางเจียวหลินเสียเหลือเกินเมื่อสามแม่ลูกที่รักใคร่กันเสียยิ่งกว่าอะไรต่างพร้อมใจกันแบ่งปันอาการที่ว่าจนเกิดเป็นความวุ่นวายและเสียงดังขึ้นภายในบ้านตระกูลเจียสายตาของหญิงสาวจ้องมองภาพตรงหน้าด้วยความพึงพอใจอย่างเหลือล้นถึงแม้ว่าเสียงแผดร้องนั่นจะแสบแก้วหูอยู่ไม่น้อยแต่เพื่อความสะใจแล้วเจียเจียวจูผู้นี้ก็คงต้องจำยอมบทสุดท้ายคนทั้งสามต่างก็รีบพากันไปโรงพยาบาลเพื่อให้หมอทำการรักษาให้เนื่องจากไม่อาจทนพิษที่ว่านั้นได้อีกเจียเจียวจูที่ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเพียงคนเดียวอยากยิ้มกว้างหยิบอาหารมากมายขึ้นมากินด้วยความสำราญสบายใจไม่ต้องฟังเสียงคำก่นด่าจากคนพวกนั้นเจียเจียวจูผู้นี้รู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากวันนี้ทั้งวันงานบ้านก็แทบไม่ต้องแตะจะเดินเหินไปไหนก็ไม่มีใครคอยจำผิดเธอจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการสำรวจบ้านและบริเวณรอบๆไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านก็ไม่ได้ดูเก่ามากมายอะไรนักแล้วทำไมข้าวของเครื่องใช้ของเจียเจียวจูถึงได้ดูโกโรโกโสถึงเพียงนั้นทั้งดูเก่าและผุพังเหมือนผ่านการใช้งานมาอย่างตะบี้ตะบันก่อนจะตกทอดมาสู่เจียเจียวจูชีวิตน่าสงสารไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจางเจียวหลินคนนี้จะใช้ชีวิตที่เหลือนี้เป็นอย่างดีเลยล่ะ สายตาของนักฆ่าสาวเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถึงแม้จะรู้สึกไม่พึงพอใจอยู่บ้างที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในร่างขี้โรคแบบนี้ แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำงานฆ่าคนที่ผิดมนุษยธรรมเช่นนั้นอีก แม้จะต้องรับมือกับครอบครัวที่เกลียดชังเจ้าของร่างเดิมเช่นนี้ แต่เธอเชื่อมั่นว่าคนพวกนั้นไม่ขนามือเธอเลยแม้แต่อย่างใด มากสุดก็คงหูแตกหรือไม่ก็เป็นประสาทก็แค่นั้นแหละ เธอเป็นถึงนักฆ่าระดับ S เชียวนะ เจียเจียวจูใช้เวลาสำรวจบริเวณบ้านได้ไม่นาน ก่อนที่เธอจะกลับเข้ามาสำรวจภายในบ้านด้วยความขมักเขม้นเสียยิ่งกว่าทำงานบ้านเสียด้วยซ้ำ เธอดูนั่นดูนี่ไปทั่วด้วยความอยากรู้อยากเห็น ยิ่งเห็นข้าวของเครื่องใช้ของพี่ทั้งสองก็ยิ่งนึกไม่พอใจ ที่คนเป็นแม่รักลูกไม่เท่ากัน จนเห็นได้ชัดถึงเพียงนี้ เฮ้อ มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่ารักลูกไม่เท่ากันน่ะ ไม่น่าเชื่อว่าคนยุคนี้จะมีความคิดแบบนี้ด้วยเหมือนกัน หญิงสาวบ่นอุบก่อนจะโยนเครื่องประดับในมือที่ถือวิสาสหยิบขึ้นมาดูทิ้งไป ก็ไม่ได้สวยอะไรของแบบนั้น ขืนใส่เข้าไปคงดูเชยแย่ การแต่งตัวก็ดูล้าสมัย ไม่เห็นสวยเลยสักนิด เจียเจียวจูบ่นพึมพำ ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องพี่สาวคนรองที่อยู่ติดกัน ข้าวของดูใหม่ไม่แตกต่างจากห้องของเจียเจียวลู่เลยแม้แต่น้อย เจียเจียวจูเดินตรงเข้าไปจนถึงโต๊ะเขียนหนังสือของอีกฝ่าย ก่อนจะหยิบสมุดเล่มเล็กที่จดบันทึกบางสิ่งเอาไว้ขึ้นมาอ่าน กับคนพวกนี้คงไม่ถือว่าเสียมารยาทหรอก เธอเอ่ยพึมพำเสียงเบา กวาดตาไล่อ่านตัวหนังสือบนหน้ากระดาษที่จดบันทึกเอาไว้มากมาย หือ อยากเป็นนักเขียนงั้นเหรอ เจียเจียวจูรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อย เมื่อถ้อยความที่ว่านั่นสามารถเรียบเรียงเป็นนิยายเรื่องหนึ่งได้เลย ไม่น่าเชื่อว่ายุคสมัยนี้จะมีคนที่ชื่นชอบอะไรเช่นนี้ด้วยเหมือนกัน สมุดเล่มเล็กถูกวางลงตามเดิมทำราวกับว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีใครเข้ามายุ่งหรือสัมผัสเลยแม้แต่อย่างใด เจียเจียวจูล่าถอยออกจากห้องนั้น มุ่งตรงไปยังห้องฝั่งตรงข้ามที่เธอคาดว่าจะมีของดีๆ ให้สำรวจเยอะเป็นแน่ ประตูบานเล็กถูกหญิงสาวเปิดเข้าไปอย่างสำรวจตรวจตรา เธอไล่ต้นมองไปทุกสัดส่วนภายในห้องอย่างสำรวจก่อนจะเจอเข้ากับหีบไม้ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ ที่วางเอาไว้ใต้ตู้คล้ายกับกำลังแอบซ่อนเอาไว้อย่างไรอย่างนั้น แม้จะซ่อนเอาไว้อย่างดี ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาเฉียบคมราวกับเหยี่ยวของนักฆ่าอย่างเธอได้หรอก จางเจียวหลินในคราบของเจียเจียวจูพุ่งตรงเข้าไปในทันที ก่อนที่เธอจะดึงเอาหีบไม้นั้น ที่ดูน่าสนใจที่สุดในห้องออกมาเปิดสำรวจ ของที่ซุกซ่อนอยู่ภายในคือสิ่งของที่ล้วนมีราคาหมดทั้งสิ้น ทั้งกำไลหยก ทั้งแหวนที่มีราคาแพง อีกทั้งยังมีเงินปึกใหญ่ที่ซ่อนเอาไว้ในกล่องใบเล็กอีกอัน พลันเจียเจียวจูก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมาอีกครั้ง หากเธอหยิบเงินนี่ไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอาการป่วยออดแอดออดแอดของตน ร่างกายก็จะยิ่งฟื้นฟูเร็วขึ้น หยิบจับสิ่งใดก็ไม่มีอาการหอบเหนื่อยให้รำคาญใจ อีกทั้งยังสามารถรับมือสามแม่ลูกนั่นได้ดีเป็นแน่ เจียเจียวจูตัดสินใจหยิบเงินจำนวนไม่น้อยนั่นออกมา แล้วรีบเก็บใส่กระเป๋าของตนด้วยความรวดเร็ว ก่อนจะสอดหีบไม้ใบใหญ่ใบนั้นกลับเข้าไปใต้ตู้เฉกเช่นเดิมอีกครั้ง
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ